มีห้องน้ำไหมพี่อยากอาบน้ำมาก
เดี๋ยวลงนี่เราไปอาบฝั่งนู้นได้เลย
เดี๋ยวช็อตนี้เดี๋ยวเซลฟี่กันก่อนนะคะ
โซนเล่นน้ำ
ทุกคนโบกไม้โบกมือ ชูไม้ชูมือยิ้มหวานๆได้เลยค่ะ เขาพยายามเข้าเฟรมนะคะ ชูให้สูงที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราจะเซลฟี่กันนะคะ ใครมีป้ายไฟมี prop โชว์ขึ้นมาได้เลยนะ เดี๋ยวให้ซับหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ แม่แม่รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ทุก
ขยับมาใกล้ๆกันหน่อย ชูไม้ชูมือ ยิ้มหวานที่สุดในโลกโอเค
เออ ผมพ่อแม่แม่ด้านล่างนะฮะ โบกไม้โบกมือยิ้มหวานๆกว้างๆไว้เลยนะเราจะได้เห็นทุกคนชัดๆนะฮะ
โอเค ยังคงค้างไว้อยู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม เย้ เย่ไปยาวๆ เย่ไปยาวๆชู
วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะสำหรับงานไอคอนิกสงกรานต์ของเรานะครับที่อยู่กันมาเรียกว่ายาวนานถึง สิบสอง วันนะฮะ
ค่ะ
แม่มีความสุขจริงๆหวังว่าปีใหม่ไทยปีนี้นะฮะทุกคนจะมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็อย่าลืมสามารถมาติดตามนะฮะกิจกรรมต่างๆของไอคอนสยามของเรากันได้เรียกว่าสนุกสนานอย่างไทยเดี๋ยวตอนนี้เราสองคนลากันไปและส่งท้ายกันด้วยความสุขนะฮะจากไรอัลซันฟอ
ค่ะ โอเค
ร์ม
ขอบคุณค่ะ